โรนัลโดเก่านะ
โอเค พร้อมเฮ้ย
เป็นแชมป์เก่า
ตั้งใจเตะดีๆนะครับ
ลูนิเกอร์ลูนิเกอร์ยาเมา
ที่ไม่ใช่
ลูนิเกอร์
ที่
ก็บ้าแล้ว
หัวใจห้าผมส่ง
ไม่
อะไรไหม ผมส่งใหม่อ่ะ
พร้อมยังคนแรกใครทีเดียวใครก่อนนะ
โรนัลโด เมสซี่เมสซี่ เมสซี่เมสซี่ถนัดทางขวา
ท่าดีใจแล้วนะ
เมสซี่ถนัดทางขวาโก
เราดูท่าดีใจภูมินะ
ภูมิตรงๆเลยภูมิ
ภูมิเบี้ยวภูมิเบี้ยว
ภูมิถ้าดีใจหัวหยิกนะ เอาหัวปั่นครับเหมือนไม้กวาดอ่ะ
เฮ้ยใจ เอาท่าดีใจก่อน นึกว่าจะไม่ดีใจแล้ว
ตู้ เซฟได้
โอเค
เขาคนท้ายนะ อีกแล้วท่าเดิมอีกแล้วไม่เปลี่ยนท่าเดิม
ไม่มีเสียงเฮเลยเวลายิงเข้า
เย้
เฮ้ยจีซอนฮงมินนะเนี่ยซอนฮงมินนะ
มินเอ้าซอนมินมันถนัด
ซอนมิน
เจ๊ใช่เลยใช่เลย
ใครออกก็ ตรงกลางกล้องไม่เห็นนะออกข้าง
ไอ้ปั๊บมุงกงไอ้ปั๊บมุงกง จับเองดิปั๊บ มีคนดูอยู่หนึ่งคนสองคน
ไม่ใช่2,000 กว่าเลข
โอ้ ไลฟ์สดผ่านบราซิล แม่เองดูเรียบร้อยเรียบร้อยแม่เองดูกับรีวายดิ เป็นไรอ่ะ
ท่านี่ไงท่าสติง
ติงกินแล้วดี สติงอะไร
โอ้ยตัวเทพมาแล้ว
เอาแม่ดูไลฟ์สดเหรอ
ตัวเป็นเกมมาแล้ว
แม่ดูไลฟ์สดเหรอ
ตัวเป็นเกมมาแล้ว
ไม่รีวายก็ดูไม่เข้า เจ๊ก๊อฟก๊อฟคุณก๊อฟคุณก็อย่ามาผม ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ลามินยาเมามาแล้ว
มายังไงวะน่ะเมื่อกี้
ลามินยาเมามาแล้ว
ลามินเมายา กีตาร์หน่อยมาหน่อย เลยนั่นแหละพอพอพอ
การหน้าจัดเลยประตูอ่ะ
พี่ต้า
การหน้าจัดเลยประตูอ่ะ
อร่อยจังเลย
เนี่ยน้อง
เอ๊ะตามทำท่านี้เหมือนเดิม ซ้ายขวาดิซ้ายขวาดิ ซ้ายขวาไม่เข้า ไม่เข้า
โอ้
คนเดียวเลยทำได้โคพาเวอร์แล้ว ตาเรา โอ้เห็นไหม
มาแล้ว
ตัวเป็นเกม
นี่อย่าไปโทษเพื่อนดิ
ตัวเกมมาแล้ว
ตัวเป็นเกมมาแล้ว
เฮ้ยไปนั่งคนนี้ไอ้ตั้งนโมนาโน
โมยังไง
โมไปรอตรงนู้นดิ
ขอบคนไทย
โมแค่ชนะเลยเหรอ
ต้องไอพี่เดชไม่มาเป็น
เข้า
ไอ้ก้าวยิงไงก้าวไม่ยิงเลย
ท้าย
เสมอเสมอ
เอาเฮ็ดติดไป
เสมอเสมอ
แง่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  ไม่เป็นไรนโม
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรตั้งจุบบอลก่อนใครๆก็ยิงไม่เข้าไม่เป็นไรก็เป็นเกมไม่ต้องแรงเลย
ฝึกหัดฝึกหัด
กูยังยิงไม่เข้า ประตู ประตู ลาฟินยา
ไปดิ
เอิร์ธไปเอิร์ธ
ยิงเข้าเสมอเร็วๆ
เข้าใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าไงเขายิงเข้าแค่คนเดียว
ช้าเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ยิงนะหมดเวลาก่อนนะ
ยิงเข้าแค่คนเดียวเองใช่ไหมริว
ใช่เฮ้ยเรายิงไม่เข้าทั้งคู่ไอ้ก้าวไม่ทำท่าสู้เลยเฮ้ยมั่นใจเลยเอิร์ธมั่นใจเอิร์ธมั่นใจเอิร์ธ
เออ แต่ว่ามันเข้า เอ้ย โดนนำแล้ว
เอาแล้วสีเหลืองแพ้ สีเหลืองแพ้ผู้ชนะได้กินน้ำ refill
<laughs>
น้ำ refill แบบมีที่ฉีดด้วย
ไอ้ภูมิเป็นน้ำรีฟิวนะ
น้ำ refill แบบมีที่ฉีด
ไม่เข้า
โอ้ อะไรเข้าไอ้ก้าวเข้า
ยิงเข้าไม่เข้าแพ้เลย
เอาตีเข้าเสมอเอา
ไอ้เข้าเสมอ
ตีดิ
ยิงเข้าเสมอ
ตีเข้าตีตีเข้าเสมอแล้ว
ไอ้ทีวิ่งกับพ่อดิ
ตีแบบที่อยุธยาตี
ไอ้ทีเรียกพ่อดูหน่อยดิ
ตีเข้าเสมอแล้ว
หายใจก่อนหายใจ
ตีแรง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  ไอ้ก้าว
สีฟ้ามาได้สีฟ้า
ไอ้ก้าว
เอาแล้วความหวังสู่บ้านความหวังบ้านไอ้ก้าว
ไอ้ก้าว
ยิงเข้าชนะเลย
ก้าว
ก้าวยิงเข้าชนะเลยก้าว
ไอ้ก้าวยิงเข้าชนะเลย
ไม่เข้าไม่
ก้าวชนะเลยนะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
โอเคสีเหลืองแม่นู้นสีเหลืองลูกแดงกับฟ้า แดงกับฟ้าแดงกับฟ้า
ไอ้ภูมิไปไหนไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิไปไหนเอ้ยมาดิ
โอ้มาดิมาดิมาดิยังไม่จบยังไม่จบ แดงกับฟ้าก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไอ้ภูมิอยู่ได้น้ำรีวิวจัด
ขอคนแรกมาก
นั่งนั่ง
แล้วขอคนสองเลย
นั่ง นั่งสีฟ้ายิงก่อนเลย
ขอคนแรกขอคนแรก
ไอ้แดงแดงก่อนแดงก่อน
เหมือนเดิมเลี้ยงเหมือนเดิม
แดงก่อนครับแดงก่อนนั่งลง
เลี้ยงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนเดิมคนห้าคนห้าคนไอตีไม่ใช่เหมือนไอตีนะ
อยากกินไหม เดี๋ยวคุณได้ให้น้ำรีฟิว
เข้านะอย่าพลาดเหมือนเดิมนะ
พร้อม
กินน้ำไม่จำกัดได้หมดเลย
ไป
เฮ้ยไม่เข้าวิ่งภารกิจดีนะกูจะไม่แย่งนะกูจะไม่แย่งนะ เดชเป็นใจมึง
เฮ้ยสีฟ้าถ้าสีฟ้าชนะน้ำคนละหนึ่งขวดเลย
เอ้ยน้ำก็เลยขวด
น้ำหนึ่งขวดเลยเน้น
น้ำอะไรอะโค้ช
น้ำอะไรก็ได้
refill น้ำ refill น้ำอะไรนะน้ำ
น้ำ refill อะไรก็ได้
refill ที่มันไม่ได้ฉีดโค้ช
ภูมิตองอีกภูมิตาเขกแกภูมิ
น้ำ refill ที่มีที่ฉีดไอ้บู ไอ้บอโต้
น้ำ refill เพื่อนน้ำ refill ภูมิอยู่ได้
น้ำ refill
น้ำโจเลนเจอร์
เฮ้ย
ว้าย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  ว้าย Oh my god Oh my god แบบยูลีแบบนี้น้ำอะไรก็ได้ที่มัน
อะไรก็ได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กลับบ้านท่านี้ทั้งยาก็เอาขนมไปด้วย
เอาแล้ว1-0แล้ว1-0แล้วนั่งลงนั่งลง ชนะน้ำอะไรก็ได้หนึ่งขวดใน
เอายาให้ผมไปกินน้ำ
ออฟฟิศอะ เอาไหมนะ
เอาท่าอะไรดีเซฟ
เฮ้ย จีตอน
คนแรกจะ
ก็นี่ไง
ตอนต่อไปพี่เด็ก
เอาตังออกมาอย่ากลัวน้องดิ
เข้าว่าขึ้นนำเราไป
เอ้ย
ยิงเข้าเสมอ
ความหวังว่า
ยิงเข้าเสมอ
ไม่เสียตังค์อีกแล้วเดี๋ยวเสมอกันวน
เออเสมออยู่ยิงเข้ายิงเข้าขึ้นนำ
โอ้ยเซฟยิงไม่ขึ้นนำนะเซฟ เฮ้ยเชียร์เซฟหน่อยเชียร์เซฟหน่อยดิ เฮ้ยอะไรอ่ะใกล้ๆไปใกล้ๆดิไปใกล้
ไอ้เก้า เอ้ยไอ้ตังบัตรเข้า
เซฟ เซฟท่าอะไรอ่ะเซฟท่าอะไรอ่ะฮะ
ไอ้เจ๊ไม่ทำท่า
ไม่ต้องร้องให้ทำไมเนี่ยร้องให้ทำไมอ่ะ
ไม่เข้า ไม่ได้เป็นไม่ได้ร้อง
ไม่นั่งสมาธิเดี๋ยวไม่
อันนี้
เฮ้ยทุกคนเผื่อเขาเสมอ
เสมอเปิดพลังหมูเด้งเลยได้
ไอ้นิวชนะก็เจ้าไปเสมอเลย
พี่เด็ด
เออ
จะทำท่านี้
เอาครับเอาครับ
ไอ้ทับมึงได้กินข้าวมาเปล่า ตังไปก่อนไอ้ทับ เร็วเหมือนมด
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยถ้าสีแดงชนะเสมอนะ สีแดงชนะ
จะได้กลับมาเล่นใหม่แล้วก็เจ้ากันใหม่
เจ้าไป เร็ว เฮ้ยเร็วเร็ว ถ้าสีแดงชนะได้โอกาสชิงอีกนะ ยังไม่ตกรอบมาสิ ไม่ตกรอบนะ
ยังไม่ตกรอบเลย
เออก็ถ้าสีฟ้าแพ้สีแดงไง พร้อม
พี่สียังมีความหวัง
เฮ้ย
เสมอเสมอแล้วเสมอแล้ว
เจ็บปะวะ
แดงยิงแดงยิงแล้ว
เสมอ
นโมนโม
สีแดง
ยิง
โมไปไม่ใช่
ไอ้ตังออกไปดิให้น้องตั้งดิ
ทำยังไงครับ
มาดิ
แม่บอกว่าเสมอ
เอาแล้ว
ความหวัง
มาแล้วตัวรั่วมาแล้ว เฮ้ย
เข้าเสมอแล้ว
ไม่เข้า
เออ
เฮ้ยออกมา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  อย่ารบกวนเพื่อนออกมาข้างนอกริวออกมาข้างนอกริว
เรานำอยู่
เฮ้ยเขาดีเดิม
ยิงเข้าขึ้นนำยิงเข้าขึ้นนำ
มีรางวัลนะเขาชิงรางวัลอยู่
พี่น้ำอยู่นั่นอยู่นั่น
โมดูบอลโม
ผมนำอยู่นะอะไร นำอยู่หนึ่ง
เฮ้ย
โมยิงเข้าเสมอนะโม นั่งนั่งปั๊บนั่ง
นโมก็เสมอนะโม
พี่ตีมาอยู่ พี่ตี อยุธยาเสมอ
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเข้าชนะเลยโอ้ยตัวเก่งด้วย โอ้ตัวหน้ายิง
โมเสียได้เสียได้
เฮ้ยห้ามคนเพื่อนห้ามคนออกมา
โมดูบอล
ยิงเข้ารับรางวัลเลย
อะไรก็ไม่ได้
เฮ้ย